นี้นะคะมาแล้วด้วยนะคะนะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะสัมภาษณ์สดนะคะกับศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นะคะแล้วก็มาพร้อมกับหนุ่มหล่อด้วยนะวันนี้นะคะอยู่กับน้องเต๋าค่ะคุณผู้ฟังนะคะมาแล้วเรียบร้อยด้วยเวลาคุยกับหนุ่มๆทำไมรู้สึกแบบว่าบีบี alert เกินแบบว่าผิดปกติมากมาย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคุณผู้ฟังนะอะแต่ว่าตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะเดี๋ยวคุยกับน้องดีกว่านะสวัสดีครับเต๋า
ครับพี่บีสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีชาว Smart Radio จังหวัดระยองธานีด้วยครับ
อ่าระยอง
ขอโทษ
ระยองฮินะนะโอเคนะคะผมนะ
กำลังเล่นมุกกับพี่เอ็กซ์อยู่เลย
อ๋อกำลังเล่นมุกกันอยู่ด้วยนะคะนะ
ครับผม
อ่านะเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้สัมภาษณ์มาตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
ก็ตั้งแต่เช้าเลยครับ
แต่เช้าเลยใช่ไหมโอ้โหนี่สุดท้ายหรือยังเอ่ย
ครับ นี่ที่สุดท้ายแล้วครับผม
สุดท้ายของวันใช่ไหม นะคะแล้วพรุ่งนี้มีต่ออีกไหมหรือว่าเสร็จละ Phone In
นี่ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีละนะคะจากนี้ก็จะลุยด้านไหนต่อหลังจาก Phone In ละ
พอดินเสร็จก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานต่อเลยครับแต่วันนี้กลับไปนอนก่อนนะพักผ่อนเอา
เอากลับไปนอนก่อนนะเอาเก็บแรงไว้ก่อนนะเดี๋ยวแบบว่าเออเดี๋ยวจะโทรมไปนะเดี๋ยวดูแลแฟนๆได้ไม่ทั่วถึงด้วยอ่านะแต่ว่าสู้ต่อนะสู้เพื่อแฟนๆนะ
ฮะ ครับผมสู้ตายครับ
โห นะคะเอานะเอาเป็นว่านะวันนี้เป็นยังไงช่วงนี้เอ่องานหนักไหม
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆอยู่นะ
ครับ
นะคะยังบอกว่าสู้ไหวสู้ได้กันต่อไป
สู้ไหวสบายมากครับ
อ่านะแล้วตอนนี้เนี่ยถามกันนิดนึงย้อนนิดนึงนะว่า ซิงเกิลที่แล้วเป็นยังไงบ้างกับกระแสตอบรับ
ซิงเกิลที่แล้วนะครับ
เพราะเธอคนเดียว
ก็เธอคนเดียวก็หลายคนชอบนะครับแล้วก็
ครับผม
ถ้าใครได้ติดตามซีรีส์เรื่อง Coffee Prince เนี่ย
อ่า
จะมีตอน End Credit ด้วยก็
เออ
จะมีเพลงนี้ ไปโผล่ในนั้นด้วยซึ่งทางพี่ยงเนี่ยได้ตัดต่อเอาภาพจากในละคร
อ่ะฮะ
Coffee Prince เนี่ยมาใส่ในเพลงเพราะเธอคนเดียวครับ
อ่านะก็เป็นแบบว่าเอามาใส่อยู่ด้วยนั่นเองนะก็จะได้ให้เห็นคือทั้งบรรยากาศของ
ครับ
เอ็ม วี นะคะอ่าแล้วก็ในในอ่าในตัวซีรีส์ด้วยนั่นเอง
ใช่ฮะ
อ๋อนะคะก็เลยมันเหมือนเป็นอะไรที่มันโยงแล้วมันผูกเรื่องกัน
ครับผม
ก็คือกระแสเราก็จะได้ทั้งบอกว่าแฟนที่ดูซีรีส์ด้วยแล้วก็แฟนที่ติดตามเป็นแฟนคลับในเรื่องเพลงอยู่แล้ว
ครับ
อ่านะโอเคนะกระแสสำหรับซิงเกิลที่แล้วปลื้มไหมมากไหม
เริ่มครับผมก็ หลายคนชอบนะครับแบบว่าอยากเห็นพี่เต๋าเต้นจังเลยนะพี่
อ่า
เต้นเต็มที่แล้วสำหรับเพลงเพลงที่เพราะเธอคนเดียว
อ่า
ครับผมก็เต้นกันแบบว่าเยอะเหมือนกันเพราะเป็นเพลง pop dance นะฮะ
อืม อ่าฮะ
ก็เต้นจนแบบว่าโอ้โหปวดเอวกันไปเลย
<laughs> คือคือดูท่าน้องนะอู้ว่าอ่ะใครยังไม่ได้ไปชม เอ็ม วี นะต้องไปชม เอ็ม วี น้องนะสำหรับซิงเกิลที่ผ่านมา
ต้อง search หาเลยนะครับผมแล้วก็ไปดาวน์โหลดเก็บไว้เลยนะฮะสำหรับเอ็ม
อ่า
วี ตัวนี้
นะคือไปดูได้ว่าน้องแดนซ์แบบสุดยอดมากนะคะนะ
ครับ
คือน่าจะถูกใจแม่ยกหลายคนด้วย เออนะเอาล่ะนะกระแสโอเคผ่านมาละเรียบร้อยนะคะนะแล้วก็ล่าสุดนะคะนะกับ เอ็ม วี ทิ้งช่วงไปประมาณเท่าไหร่เอ่ย
โอ้ประมาณเกือบปีครับ
เกือบปีเลยนะ
ปีเลยครับสำหรับซิงเกิลใหม่
โอ้นานพอสมควรเลยด้วยนะ
ซิงเกิลนี้ฮะ ครับ
นะนะใช้เวลาแล้วเพลงนี้จริงๆแล้วคือเราคิดไว้เอ่อเพลงนี้ทางทีมงานเขาเตรียมไว้นานหรือยังก่อนที่จะได้ปล่อยออกมา
ก็ เราก็มีโอกาสได้เข้าประชุมนะครับ
อืม
ว่าเราจะทำเพลง แนวไหนประมาณไหนก็คือทำซิงเกิลใหม่แหละ
อืม
ว่าเราอยากแบบพี่ๆทีมทาง True Fantasia เนี่ยก็
ครับผม
ถามเราว่าเอ้ยเราต้องการเป็นแบบไหน
อืม
ว่า mood เพลงเป็นยังไงอารมณ์ของเพลงเป็นยังไงหรือว่า
อืม
ตัวเพลงภาพลักษณ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงจะเต้นอยู่หรือเปล่าหรือว่า
อืม
อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบหรือว่าแบบอกหักอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นรักแบบสดใสสดใสอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้เสนอความคิดเห็นของเราลงไปด้วย
อืม อ่าฮะ
แล้วก็จนถึงประชุมทุกครั้งเราก็จะมาประชุมทุกครั้งครับก็มารับรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วขั้นตอนการผลิตไปถึงไหนแล้วเพลง
อืม
demo เสร็จหรือยังอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็พอเราได้ demo แล้วก็มีไกด์มาแล้วเราก็เอามาฟัง
อื
พอมาฟังเสร็จปุ๊บเราก็ไปเข้าห้องอัดเลยครับทีนี้
ม
ก็ใช้เวลาเข้าห้องอัดประมาณสามครั้ง
อืม สามครั้ง
ครับก็ได้ออกมาเป็นเพลงนี้ครับอยากจะมาไหม
อ่าแต่ว่ายังคงโยกโยกอยู่นะมีแบบว่าจังหวะให้เราได้โยกโยกกันอยู่นิดนึง
ครับผมก็มีท่าเต้นด้วย
อ่ะยังคงมีท่าเต้นอยู่
ท่าเต้นด้วยครับผมให้แฟนๆได้เต้นตามกัน
อ่าฮะ อ่า
ที่แล้วเนี่ยใครเต้นตามไม่ทันกับซิงเกิลนี้ รับรองว่าตามทันแน่นอนแต่ต้องฝึกเยอะหน่อยนะ
เออนะเพราะว่าคราวที่แล้วนี้ซิงเกิลเพลงเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะ step dance แบบว่านะคือ step น้องใครที่ไม่ค่อยเคยเต้นมาอาจจะตามไม่ทันนะซิงเกิลนี้โยกโยกทันอยู่
ครับผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็
อ่า
เรียนเต้นด้วยครับผมก็ระหว่างที่รอทำเพลงเนี่ยแล้วก็ไปเรียนสะสมประสบการณ์
อืม อืม เป็นไง
มาแล้วก็มาใส่ในเพลงนี้เลยอยากจะมาไหม
อืมนะอยากจะมาใหม่นะคะคือช่วงที่ระหว่างที่หายไปเนี่ยประมาณปีหนึ่งคือไม่หายไปหรอกก็อยู่ตรงนี้นี่แหละนะคะก็คือเป็นช่วงที่เราได้ไปฝึกซ้อมประสบการณ์ขึ้นมาอีกเยอะเลยไปเรียนรู้
ในกองถ่ายละครนี่เราก็ไปซ้อมเต้นอยู่ในกองถ่ายฮะ
อ่านั่นไงนะพอเพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของกองถ่ายนะก็คือกองถ่ายเรื่องของซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วไปถ่ายภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ไปเต้นให้เขาดู
อ่า ภาพยนตร์ด้วย เออนะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าน้องงานชุกมากเลยค่ะคุณผู้ฟังนะคะนะแล้วนะเดี๋ยวภาพยนตร์เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะเอาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันก่อนนะคะนะอธิบายถึงเพลงนี้ให้ฟังนิดนึง
ครับ ก็เป็นเพลงเนื้อเพลงเนื้อหาเนี่ยของเพลงก็จะเป็นแนวแบบ
ครับ
กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักแบบว่าเฮ้ยเราแอบชอบ
อืม
คนนี้อยู่เราไม่รู้ว่าแบบเป็นเพราะอะไรไหมเวลาเจอกันเนี่ย
อือฮึ อืม
ตาเวลาตาสบตากับเขาเนี่ย
อืม
ใจมันสั่นขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วแบบเวลาเราได้อยู่ใกล้เขาเนี่ยแล้ว โหมันแบบว่า ยิ่งใจสั่นเข้าไปอีก
อ่า
แล้วก็เลยบอกว่าชวนมาเหอะ มามาอยู่ในใจเราเหอะอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า อ่า
ไม่ต้องเก็บอาการไว้หรอกเดี๋ยวมันอึดอัดจุกใจอกแตกตายไปก่อนอะไรเงี้ย
เออ
ชวนมาเลย
เอ้ยเป็นคนตรงนะเนี่ยเราอ่ะเออเป็นคนตรงนะเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นแบบว่าประสบการณ์จริงหรือเปล่า
ประสบการณ์จริงหรือเปล่าล่ะครับ
<laughs> เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เออผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วฮะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เลยครับผมก็เป็นทางครูเต๋าที่ครูเต๋าแต่งเนื้อมาให้ทีนึงแล้วเราก็มาถ่ายทอ่ดอารมณ์ออกมาผ่านเนื้อเพลงเพลงนี้ด้วยครับ
อา อ่าฮะ อื มนะโอเคโอเคนะอันนี้ก็บอกว่าออกแนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วพูดตรงๆด้วยนะ อ่านะ
ครับผมก็ อยากจะมาไหม believe me เชื่อฉันเถอะฉันไม่หลอกไปทำอะไรหรอกอะไรเงี้ย
เออคือขอให้เชื่อใจกันนิดนึงนะประมาณนั้นเออน่ารักน่ารักนะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะนะอ่ะนะพูดถึงซิงเกิลปลานะคะกระแสตอบรับตอนนี้เป็นยังไงเรียกร้องแล้วใช่ไหม
ครับ
เอ็ม วี
เอ็ม วี ถ่ายทำเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะรอ
อืม รอ
แอร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับเวลาหกโมงเย็นทางช่อง
อืม
True Music ครับ
อ่ะเวลาดีเดย์นะคะประมาณนั้นด้วย
ใช่ครับ
อ่าพอจะบอกว่าเล่าให้ฟังนิดหน่อยได้ไหมว่าพล็อตเรื่องของ เอ็ม วี เป็นยังไงเอ่ย
ก็ เอ็ม วี นี่ครับเต๋าก็เล่นเองนะครับเป็นรับบทเป็นหุ่นยนต์
อืม
Android
โอ้
เป็นหุ่นยนต์เลย
เป็นหุ่นยนต์
ก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่า อ่าไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยก็คือแบบเป็นหุ่นยนต์ที่แบบประกอบเสร็จแล้วแต่ว่า
อ่าฮะ
นอนอยู่เฉยๆแบบว่าขยับเขยื้อนไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
แล้วแล้วก็มีนางเอก เอ็ม วี เนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์มาซ่อมแซมเรา
อื ม
ก็คือเอ๊ะมาค้นหาว่าเอ๊ะทำไมเราฉีดสารตัวนี้เข้าไปแล้วเราเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปแล้วทำไมหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่ขยับเขยื้อนเลยเป็นเพราะอะไร
อืม อืม อื ม อืมเฮ้ย
อ่าแล้วก็เดี๋ยวต้องไป
เอ็ม วีคุณน่าชมมากเลยอ่ะ
หาคำตอบใน เอ็ม วี ตัวนี้กันครับ
เออน่าชมมากเลยคือเป็นเรื่องที่เฮ้ยนะคือปกติแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นนะแบบว่าเอาเรื่องแอนดง Android อะไรเงี้ยเข้ามาโยงในเพลงคือเพลงมันก็ดูน่ารักนะแล้วแบบเออมันมันเรื่องมันพาไปกันอีกแบบหนึ่งด้วยแต่มันก็ยังคงเกี่ยวข้องกันอยู่นะ
เกี่ยวข้องแน่นอนครับ
อ่านะน่าดูน่าชมนะคะสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้หนึ่งพฤศจิกายน
ครับผมแอบแอบแอบมี teaser ออกมาแล้วนะฮะ
อ่าให้เห็นแล้วใช่ไหม
ถ้าใครได้ดู teaser ก็แบบว่าน่าติดตามครับผมก็ผมผมดูเองว่าลุ้นแล้วว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม อ่าเอาตัวเองถ่ายทำนี่แต่ว่าคือยังไม่เห็นใช่ไหมตอนที่ตัดต่อเสร็จแล้ว
ไม่เห็นตอนตัดต่อครับ
อืมลุ้นลุ้นดูพร้อมกันกับคุณผู้ฟังเลย
ลุ้น อ่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึง
อ่าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะนะอ่ะนะก็เรื่องของกระแสนะโอเคเดี๋ยวเอ่อเรื่องของ
ครับ
เอ็ม วี ก็โอเคนะคะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกระแสของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลที่สองที่ปล่อยมาหลังจากทิ้งช่วงไปนานเลย
ก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากครับผมก็มีคอมเมนต์มาว่า
ค่ะ
ชอบเพลงนี้จังเลยฟังแล้วแบบยิ้มตามไปด้วยแล้วเสียงพี่เต๋าดีขึ้นเสียงพี่เต๋าเพราะร้องเพราะอะไรเงี้ย
อืม อืม อื ม
ก็ดีใจครับที่แฟนๆชอบแล้วก็
อ่าฮะ
แฟนๆก็ส่งตารางแบบว่าของแต่ละคลื่นมาว่าเอ้ยเพลงเราเนี่ย ไป
อืม
เข้าชาร์ตหลายๆคลื่นแล้วติดชาร์ตหลายๆคลื่นแล้วนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ
อืม
ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ ช่วยกัน
อ่าฮะ
ไปขอเพลงเราอะไรเงี้ย
อืมครับผมนะคะเอาล่ะนะคะนะอ่ะนะเดี๋ยวถามถึงช่องทางการดาวน์โหลดของซิงเกิลนี้กันก่อนนะคะสำหรับ ซิงเกิลนี้เลยอยากจะมาไหมล่าสุดนะคะ การดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดได้ยังไงแบบถูกต้องตามกฎหมายเพราะเต๋ากว่าจะทำงานออกมาได้เต๋าเหนื่อยนะ
ใช่ครับทีมงานทุกคนก็ทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจนะครับผมก็
เออ
โหลดของแท้นะครับผมอย่าโหลดอย่าโหลดของปลอมหรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่ามัน
อืม
มันแบบว่ามีผลถึงเราด้วยเราก็จะแบบว่า
อืม
ไม่มีแบบกำลังใจในการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยก็อยากให้โหลดของแท้ของจริงนะครับผมก็ช่องทางนี้เลยครับผม
อืม ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับหรือว่า ใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move นะครับก็กดสอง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 นะครับสี่ตัวโทรออกเลยฮะกดสอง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 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงเลยว่าอยาก
อือฮึ อือฮึ
ได้เพลงไหนก็บอกว่าอยากจะมาไหมเขาก็จะส่งมาให้ทันทีครับ
อืมก็จะมีแบบว่าโอเปอเรเตอร์สาวๆเสียงเพราะๆรอรับสายอยู่
ใช่แล้วครับผมก็เดี๋ยวจะมีคนรับสายแล้วเราก็บอกเลยว่าอยากอยากได้เพลงอะไร
อ่า อ่าฮะนะคะผมอ่ะนั่นเรามานอกเรื่องกันนะคะกับตอนนี้ผลงานมีอะไรติดตามบ้างเอ่ยยับยับเมื่อกี้มีภาพยนตร์นี่
ก็มีภาพยนตร์ครับ
อืม
เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนก็ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศ
ยอดมนุษย์เงินเดือน ครับ
ก็ผมเนี่ยได้รับบทเป็นจือ จือเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศหรอกครับแต่ว่าเป็นเด็กฝึกงาน
อืม ครับ อ่ะ
ที่แบบว่าไม่ผ่านโปรสักที
เออ
ฝึกไปสามสี่ที่แล้วไม่ผ่านสักที
อืม
เพราะอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยทำไมเขาถึงไม่ให้เราผ่าน
อืม
เราก็เลยแบบโอเคมาฝึกงานในที่นี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งมีพี่ติ๊กเป็นหัวหน้า พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับ
อืม อืม
ก็มาเป็นหัวหน้าคุมดูแลเราอีกทีนึงแล้วก็โอเคแล้วก็มาฝึกงานในบริษัทนี้แล้วก็เป็นตัวแบบว่า
อืม
เอ๊ะ จะพูดว่าขี้เกียจก็ไม่ขี้เกียจแต่ว่า
อืม
ไม่ค่อยอาบน้ำตอนเช้าไปทำงานอะไรแบบ
อ่ะ อันนี้คือนิสัยของจือใช่ไหม
ของจือครับไม่ใช่ของผมเลยครับ
อ๋อนะไม่ใช่ของเต่านะ
เอาไม่ไม่ครับไม่ใช่ครับก็ของจือก็จะเป็นแบบว่าเป็นเด็กหนุ่มบ้านนอกซื่อๆเข้ามาทำงานในกรุงเท่พแต่ว่าติดนิสัยแบบขี้เกียจแบบว่าทำอะไรเชื่องช้าอะไรเงี้ย
โอเค อา อ่าออกออกแนวบอกว่าหนุ่มเฉยเฉยชาชานิดนิดๆอ่า
อ่าใช่ครับก็แบบว่า ซื่อๆแบบว่า
อืม
ไปทำงานสายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไปโกหกเขาว่าโอ๊ยพี่ผมไปผ่าไส้ติ่งมาเมื่อเช้าเนี่ย อะไรประมาณนี้ครับก็แบบคิดอะไรไม่ออกแล้วก็แบบไปไส้ติ่งแล้วกันอะไรเงี้ย
เออนะภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นแนวแบบไหนเอ่ย
ก็เป็นแนวแบบสะท้อนแบบว่าภาพของเหล่ามนุษย์เงินเดือน
อ่าฮะ
ผมไทยนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงปัจจุบันแบบพนักงานออฟฟิศเนี่ยที่แบบว่าต้องเข้างานตรงเวลา
อ่า
ออกงานช้าด้วยต้องทำโอทีอยู่ทำโอทีอยู่ทำโอที
อ่าฮะ
แบบว่าเป็นสะท้อน ชีวิตของพนักงานออฟฟิศที่แบบโดนเจ้านายกดดันโดนแบบเจ้านายหน้าเลือดหรือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต
อืม
หรือว่าอย่างผมเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานที่ไม่ผ่านโปรสักที
อ๋อ อือหือ
แล้วก็มันจะมีสอดแทรกแบบมุกตลกเล็กๆน้อยๆเป็นแนว comedy ครับผมเชื่อว่าทุกๆวัยแล้วก็ทุกวัยเนี่ยสามารถไปดูได้ครับผม
อือหือ ครับผมนะคะนะอันนี้ก็เป็นภาพยนตร์ส่วนหนึ่งนะคะแล้วนอกจากเหนือจากภาพยนตร์มีอะไรอีกหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวบอกภาพยนตร์นะครับก็จะเข้าฉายประมาณปลายปีนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีละครเวที
ครับ อืม ครับผม
ครับผมชื่อเรื่องว่าเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical ครับก็จะ
อื ม
เล่นแสดงเนี่ยวันที่วันวันที่ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าน่าจะประมาณเดือนมกราถึงกุมภา
ครับ อ
ต้นปีหน้าครับ
ืมต้นปีหน้านะคะก็จะได้เห็นกันด้วย
ครับผม
อ่านะครับเอาล่ะนะครับผมนะนอกจากนี้ล่ะนะเต๋ามีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ฟังชาว Smart Radio ระยองแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านไหม
ครับก็ฝากฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงใหม่ล่าสุดของเต๋านะครับชื่อเพลงว่า
ครับ อืม
อยากจะมาไหมนะครับเป็นเพลงที่ เต๋าเนี่ยตั้งใจจะเชิญชวนนะครับแฟนๆชาวระยองชาว Smart Radio นะครับที่ไม่รู้จักเต๋ามาก่อนเนี่ยก็มาทำความรู้จักกันแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังเพลงนี้เนี่ยต้องยิ้มตามไปแน่นอนนะครับแล้วอย่าลืม
อืม
รอติดตาม เอ็ม วี ตัวนี้ด้วยนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับแล้วก็
อ่ะฮะ
ขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆขอเพลงผ่านพี่บีบีเข้ามากันเยอะๆนะครับพี่บีจะได้เปิดเพลงต่อด้วยนะครับ
ครับผม อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณพี่บีบีด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากครับเต๋าครับนะสำหรับช่องทางการติดต่อต่างๆนะจะแบบว่าติดตามเอ๊ะเต๋ามีตารางนะคะมีทัวร์มีแบบว่าเดินสายไปไหนบ้างมาไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะน้องๆจะได้แบบว่าตามด้วยดูยังไงเอ่ยช่องทางในการติดต่อต่างๆอืม
มีมีครับผม ก็ช่องทางในการติดต่อนะครับก็ทางเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash เอ เอฟ channel นะครับก็มันจะเป็นเว็บที่บอกว่า
ครับ
เอ เอฟ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็น
อืม
อ่า Twitter หรือ Instagram ที่เต๋าเล่นเองนะครับก็
อืม ครับ
follow กันได้นะครับชื่อว่าเต๋าเพียงพอนะครับ T A O T H I A N G P H O R ครับ
อื ม
T A O T H I A N G P H O R ครับเต๋าเพียงพอครับก็เข้ามา
ครับ
follow ได้แล้วก็มา มาแชร์อะไรความรู้สึกหรือว่ามาเมนชั่นหาก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมอ่านแน่นอนครับ
อืม ครับ อ่านะคะอันนี้ก็แบบว่าเป็นช่องทางที่เรียกได้ว่าสำหรับน้องๆที่เป็นแฟนคลับนะคะหรือว่าคุณผู้ฟังอยากจะไปดูอะไรต่างๆเพิ่มเติมของเต๋านะไปดูได้เลยด้วย
ครับผม
อ่านะคะนอกจากนี้แล้วนะเดี๋ยวช่วงนี้มีแบบว่ามีงานไปแถวไหนมั่งอีกหรือเปล่า ล่าสุดเลย
ช่วงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีไปขอนแก่นต้นเดือนหน้าครับไปกับน้องๆ
ขอนแก่น
เอ เอฟ เก้าครับ
อืมไปแต่ว่าเห็นแว่วๆว่าตัวเองไม่ได้เข้าสตูดิโอกับเขาหรือเปล่าไม่ได้เข้าเออไม่ได้เข้าเออร่วมร่วมร่วมสัมภาษณ์หรือไงหรืออะไร
อ๋อในวิทยาสตูใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้เข้าครับผม
แต่ว่าไปเป็นเพื่อนน้องๆแล้วก็ไปหาเพื่อนด้วย
อ่าได้ได้กลับไปมหาลัยด้วยได้ไปแบบว่ากลับบ้านไปหาคุณป้าด้วย
อ่า อืมนะคะผมก็ได้ไปเยี่ยมถิ่น
ครับ ก็ ก็ไปร่วมแจมกับน้องๆเขา
อ่าฮะโอเคครับผมนะยังไงวันนี้ขอบคุณเต๋ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็เจอตัวเป็นกันด้วย
ยินดีมากครับผม
อ่า โอเคครับวันนี้ขอบคุณเต๋า
นะครับ
AF8 มากๆเลยนะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณน้องเต๋านะคะคุณผู้ฟังวันนี้ได้พูดคุยกับน้องไปด้วยนะกับซิงเกิลล่าสุดของน้องนะคะอยากจะมาไหมนะคะ Believe Me ค่ะ เป็นซิงเกิลที่เรียกได้ว่าฟังกันแบบสบายๆแล้วก็อมยิ้มไปกับน้องด้วยแต่ที่อยากรู้อยากเห็นอยากอยากอยากยุ่งมากมายก็คือเรื่องของ เอ็ม วี เนี่ยค่ะ อยากจะเห็นแล้วนะคะนะจากที่น้องเล่ามาแล้วก็ teaser เนี่ยคุณผู้ฟังต้องติดตามกันแล้วล่ะ
ใจสั่นนิด